สวัสดียามเช้าวันอาทิตย์พี่น้อง เหมือนเดิมครับพี่น้อง ให้มา ให้มา เมนูวันหยุดครับ เมนูวันหยุดวันนี้ครับ ของแห้งๆ ครับ ปลาดุกย่าง แล้วก็ไก่ย่างครับ สองอย่างนี่แหละครับ ข้าวสวย ข้าวสวย ตลาดเหมือนกันนะครับ ปลาดุกย่างก็ตลาด ข้าวสวยก็ตลาดครับ แล้วก็มีของกินเล่นนิดหน่อยครับผม ของหลังจากอันนี้ครับ อาหารตบท้ายครับ กล้วยน้ำว้าครับ กล้วยน้ำว้ามาตบท้าย กินข้าวแล้วกินหวานล้างปาก หน่วยบักใหญ่ กล้วยน้ำว้าตลาดเพิ่นก็ได้ จะแม่นเป็นตาอ่อนซ้อน พี่น้อง หิมา หิมา แซ่บคักแซ่บแน่ละมื้อนี้ ตามมีตามเกิดนี่ละ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ที่รับชมกัน ขอบคุณครับ